สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาลองเทสปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นพร้อมยิงไม้ตะแบกนะครับ เป็นไม้บ้านเก่านะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ แบบเปิดด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ขาจับท่อก็เป็นแบบนี้นะครับ ความยาวของรางจะอยู่ที่1.30 เมตรนะครับ ปีกโรลเลอร์ 45 เซนเสริมยางด้านข้างนะครับ เป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ไม้ตะแบกนะครับ ออกค้ำๆดำๆนะครับ
ก้อนข้างนะบางข้างก้อนข้าง
ตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับ ระยะก็ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คนเดินผ่านมานะครับ ห้องไอเติร์
ไปไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เอามาดิ
ก็ เดี๋ยวลองเทสให้ดูนะครับ ขวดน้ำตรงนั้นนะครับ ระยะก็ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ
ปอนั่งข้าง
ก็หนี
เล่นจะไหลนั่งข้างลง
นี่นะครับ ยางเป็น 14 มิลนะครับ ระยะก็ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ เทสให้ดูนะครับ
แกเป็นเจ้าหรือจะได้ปอมนะ
นะครับไม่พลาดนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เฉียดๆนะครับ ก็ถือว่าโดนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจแบบนี้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นศูนย์หน้าแบบเปิดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายไม้ตะแบกนะครับ ทางร้านก็มีทั้งไม้ประดู่ไม้สักนะครับ แล้วก็ไม้ชิงชันกับพีเขาควายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไม้ตะแบกนะครับ ราคาตัวนี้ ผมจะขายอยู่ 3,700 นะครับ แพงกว่าไม้ประดู่ไป200นะครับ เพราะว่าไม้จะแข็งแล้วก็ขัดยากมากนะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ID Line หรือว่าที่เบอร์โทรนะ 0955026338 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งเป็น 0929462599 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามา หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ ไลน์จะชื่อจะเป็น add ไลน์ ID Line นะครับ @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ